สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่ติ๊กจ๋าในแดนใต้นะคะ วันนี้แม่ติ๊กจ๋า มาย่างปลาทูน่าย่างปลาเสร็จแล้วค่ะ <laughs> ย่างปลาทูน่า แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มีเห็ดเม็ดเห็ดผึ้งด้วยค่ะมาเป็นน้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะปลาทูน่าสดๆค่ะ นี่จะย่างรอบสองแล้วค่ะล่าย่างไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปย่างรอบสองแล้วค่ะ ตอนนี้ขอทานก่อนนะคะ
อยู่มา
นี่ค่ะที่ย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะที่ย่างแล้วนะคะ เนื้อจะแบบนี้ค่ะ อวบๆชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำนะคะ มาค่ะ กินปลาทูน่าย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ เมี่ยงค่ะ เป็นเมี่ยงปลานะคะ แต่วันนี้เป็นทูน่านะคะ แล้วก็มีผักค่ะ ผักเป็นกะละมังเลยค่ะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ ขนมจีน
<laughs> ทิ้ง
นะคะขนมจีน
อุ้ยมาเห็นหยัง
วันนี้อยู่นั่งนั่งอยู่แค่หน้าบ้านนะคะ เฝ้าคุณยายด้วยค่ะ นี่ค่ะเห็ดเม็ดค่ะ น้ำจิ้มรสแซ่บนะคะ น้ำจิ้มรสแซ่บ ตอนนี้เห็ดเม็ดยังมีทานอยู่นะคะ สนใจไหมบักลา <laughs> หลานชายค่ะ สองหน้าเลยค่ะ แอบมานั่งทานด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำจิ้ม
เผ็ดจัง
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ สูตรทำเองนะคะ มาค่ะทานกันค่ะ ไหนดูค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขนมจีน ผักแล้วก็ขนมจีนผัก ผักกาดขาวนะคะ ก็ห่ออย่างนี้ค่ะ ใครชอบกินเห็ดก็ใส่เห็ดได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่เห็ดให้ดูค่ะ ใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะเห็ด จุ๊บ <laughs> แล้วก็ราดน้ำจิ้มค่ะ
ใช่ไหม
หืม
อาจารย์ปลาจังวะ
อืม อ้ำแล้วนะคะ อืม อร่อยค่ะ
แม่น้ำเจียวปลา
อร่อยค่ะ
อร่อยแซ่บ
ทานด้วยกันค่ะ มาค่ะ ขอทานก่อนนะคะ มาค่ะ
โอ้ยหาตายแล้วก็ เออ เอาพานตั้งไว้ใต้เก้าอี้แล้วก็หาเอา
นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะร้อนมากแดดร้อนค่ะวันนี้ ทีแรกเอาส้อมมาจะใช้ส้อมไม่ถนัดค่ะมือดีกว่าค่ะ จะแซ่บกว่ากันค่ะได้รสชาติกว่า อร่อยค่ะ ที่ยังมีเห็ดเม็ดทานอยู่นะคะเพราะว่า เก็บไว้ตั้งแต่รอบหน้าฝนค่ะแล้วก็ฟรีซไว้ค่ะฟรีซไว้ประมาณสิบกิโลได้ค่ะ ยังมีทานอยู่นะคะ เห็ดหน่อยค่ะ
มันคำยังไงปะเนี่ย เข้าปากก็บ่ลง
อืม
กินหำ
ถั่วพูค่ะ
ไม่ซื้อหยัง
เอาไปซื้อแกงให้ลูกเอาเอาซื้อแกงนะไปทฤษฎีนะ
อืมอร่อยมากค่ะ
เอาลูก ไปไหนนั้น เอาละกันเพราะอะไรวะให้ละ
วันนี้เหงาค่ะวันนี้เหงา
แล้วไปซื้อแกงกับถุงน่ะ น้องทฤษฎียัง
เด็กไปโรงเรียนหมดค่ะ มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปค่ะวันนี้ดูการ์ตูนอยู่ค่ะ
อืมใช่ของเอง
บาร์โค้ด ฮัลโหลมารายงานตัวหน่อยเร็ว วันนี้บาร์โค้ดไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะบาร์โค้ด
ร้อนว่ะ เอาคนมาให้ยายหมายยายหมายบ่มาครับ
ดูการ์ตูนอยู่ค่ะ คุณครูไปอบรมค่ะ
เอ้า พ่อพ่อแม่ปลาเจ้าของแม่
เอาไหมยัง <laughs> ยายเอาปลายายไม่กินค่ะปลายาย
บัตรประชาชนเอายัง
ปลาของยายไม่ได้ปรุงอะไรค่ะ
บอกเขาลงวันที่เมื่อวานนะที่มาหาเขาเมื่อวานเราบ่ได้อะ
ราดน้ำจิ้มค่ะ เยอะๆหน่อย
เข้าปาก
ระวังฟันปลอมร่วง
<laughs>
<laughs> อาแหละ ไหนอะเห็ด
นั่นแหละ มาค่ะ อร่อย ถูกไหม
ถึงถึง เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายนี่มาถามอีก มาถามกูอีก
<laughs>
อย่านะอย่า
นี่ค่ะ
ขอร้อง
ไม่เห็น นั่งกินกับพี่สาวค่ะแต่ไม่ชอบออกกล้อง
โอ้ได้ไง <laughs> เสื้อในยังไม่ได้ใส่เลย ชุดนอนค่ะ
แซบค่ะแซบ มาเด้อมาเด้อพูดทั้งกลางพูดทั้งอีสานเลยนะคะ แซบแซบพี่น้อง
อืม ชอบมาก อืม อยากจะหยิบกินแต่คำสองคำเนี่ย
กินซิมดูยาย คุณยายเป็นโรคหัวใจค่ะอยากกิน เพราะว่ามากินอวดยายอยู่ค่ะ <laughs> ยายกินไม่ได้นะคะอาหารรสจัดยายกินไม่ได้นะคะ
ผงชูรสครึ่งห่อ
ไม่ได้ใส่ค่ะใส่น้ำตาลแทนค่ะ อืม แซ่บแซ่บ กินคำไหนก็แซ่บคำนั้น รอพี่สาวอีกคนนึงอยู่ค่ะ ไปจับหมูอยู่ค่ะยังจับหมูไม่เสร็จเลยค่ะ หิวก็ก็เลยต้องมากินก่อนค่ะ
ผักกับเหมือนคนขายแล้วก็
วันนี้ไม่มีผักสลัดค่ะไม่ได้ไปตลาด ขนมจีนคำใหญ่ๆค่ะ ถึงไหม
ถึง ได้ได้ไม่ต้องขยับมา
นึกว่านึกว่าบ่กิน เห็ดขม
กินอยู่แต่ว่าหาเนี่ยมันงามคือ
มีก็งามอยู่ล่ะ
ไหนว่างามบ่บอกบ่ งามเด้อ
<laughs> มีแต่ดอกงามๆนี่ล่ะ
มีแต่คน มีแต่คนผู้ให้ล่ะกินของง่ายคนผู้งามก็บ่กินหรอก
<laughs>
เนี่ยเอาไปไกลๆมันสิเบิ่ง
สักคำไหมคะอ้ำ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 
กินไปตาก็จะรับแม่แปลกบ่กาแฟก็กินหรอก กินบ้านน้ำจิ้มแค่นี้กูมันก็จะบ่พอนะ
นี่นะตู้
อ๋อนี่ คำใหญ่เกินบ่เนี่ยจะกินได้บ่ <laughs> โลภหลาย
<laughs> เห็ดไม่ขมเลยค่ะจืดมาก มันขมนิดๆไม่ขมมาก แซ่บค่ะมาเด้อ สิเบิดจานเอาเด้นี่ บ่ได้ทำคลิปโดนแล้วเด้จ้ะ อั่น บ่มีเวลาเลย ทั้งเจ้าของก็บ่สบาย กินหลายเนาะ เลยบ่สบาย ไปหาแต่หมอคือกันเนี่ย หัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกันค่ะ โอ้
แม่นะเตาลุกไปลุกไปหัวก็ใส่ทานไหม
หลานชายก็บ่มากินนำจ้ะ นั่งเบิ่งการ์ตูนอยู่ ยาย ยายมองหาอยากกินน้
ก็มากินแต่คำสองค
ำยายมา ให้กินสองคำ ห้าอยากห้าอยาก
กินอิหยัง
เนี่ยเห็ดน้ำจิ้มเนี่ย
ำอยากยังก็กินลูก
ได้กินสองดอกแล้วมันคือ
อ๋อกินสองดอกได้จิ้มบ่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โทรหนึ่งหกหกเก้าก็ได้
บ่ กินที่หลัง
<laughs>
กินแต่เห็ดนั่นล่ะ
อร่อยค่ะมา เบิดไปสองหัวแล้วเด้เนี่ย ขนมจีนเนี่ย โอ้ยคำเดียวนี่บ่ไหวเด้นี่ มันสิห่างออกมา
เฮ็ดคือใหญ่ถึงหยัง
เอา
ผมหน่อยว่าแซ่บแม่กินเนี่ย
คำน้อยบ่แซ่บเลยเนี่ย ต้องกินคำใหญ่ๆแซ่บ มาจ้า เมี่ยงปลาทูน่านะคะ บางคนเขาเรียกปลาโอค่ะ ปลาทูน่านะคะ แซ่บแซ่บ
เฮียแจ็คเป็นคนระนองเหมือนพี่เหมือนน้องกันในทุกชุมชน รับซื้อขายรถมือสองของทุกคนเฮียแจ็คชนนคาเซ็นเตอร์นั้นง่าย รถดีมีคุณภาพชนหนักที่ความไม่นำมาขายรับซื้อขายรถทุกทิศทั่วไทยบริการถูกใจประทับใจ
กะหล่ำม่วงค่ะ
คนไม่เป็นสองรองใคร ป้ายร้านสีชมพูซอยสิบ
ไม่หมายังมามาติวะมากับ
อยู่คอกหมูอยู่
ว่างอยู่นะเพิ่นว่ามาแล้วก็ว่างอยู่นอนหนึ่ง
การด้วยใจเฮียแจ็คชานนท์คาเซ็นเตอร์
เพิ่มพลังก่อนค่ะ เดี๋ยวไปทำงานต่อ ทำงานในเป
ทำงานบนเปค่ะ
<laughs>
ประจำวัน มาม่าผงซักฟอกแปรงยาสีฟัน น้ำปลาน้ำตาลข้าวสารยังเครื่องครัว
อืม
จุมจิบ
โอ้ เห็ดเห็ดเห็ด
เฟอร์นิเจอร์ตู้โต๊ะหรือว่าเตียง
อันนี้แทนปลาค่ะ
จะเครื่องเสียงเครื่องไฟฟ้าก็มากมาย
ทำไมรู้สึกแสบท้องทั้งที่ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
น้ำพริกพริก
ตู้เย็นทีวีอุปกรณ์ปลั๊กไฟมีหลากหลาย
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะแต่รสแซ่บกำลังพอดีค่ะ
ให้เลือกสรร
<laughs> พี่สาวเลยแล้วค่ะ
จุมจิบ
กินคำใหญ่มาก
เสื้อผ้าคุณสุภาพบุรุษมี และสตรีก็มีพร้อมให้เลือกสรร เราไม่ลืมดูแลคุณหนูหนูเช่นกัน
อืม
พร้อมบริการอืมจุมจิมครบทุกสิ่งที่คุณต้องการ
เจ๊กระหล่ำเห็นไหม
หล่อกว่าที่คิด ลุยกว่าที่คาด ล้ำกว่าที่เคย นิสสันนาวาร่า Black Edition ใหม่ ดีไซน์หล่อเข้มรอบคัน มาพร้อมเทคโนโลยีกล้องมองภาพรอบทิศทาง และระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสุดล้ำ เหนือชั้นทุกเส้นทาง ออกนาวาร่า Black Edition วันนี้ รับข้อเสนอ Motor Expo ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุก สิบ เดือน และพิเศษกว่าใคร
กระหล่ำม่วง
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานถึง
จะมีรสชาติ
สามปี ถึง สิบ ธันวาคมนี้
ออกมัน
เปลี่ยน เอส ยู วีที่คุณเคยรู้จักกับ New Mitsubishi Xpander Cross อีก
กรอบๆมันๆไม่มันมากค่ะ
ออกหวาน
ขั้นกับเอส ยู วี ที่เป็นคุณ
จะออกหวานๆ
สไตล์ที่พร้อมเปิดมิติใหม่ในการใช้ชีวิตแบบรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง สัมผัสและทดลองขับ New Mitsubishi Xpander Cross ได้แล้ววันนี้
ทอทิพรัตน์ศูนย์รวมแห่งยางรถยนต์ชั้นดีทอทิพรัตน์จำหน่ายยางรถยนต์คุณภาพเยี่ยมความปลอดภัยสูงใช้งานได้ทน
แต่จะเหนียวนิดนึงค่ะ จะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
นานราคายุติธรรม
เนี่ย
เพราะเหนียวแล้ว
และจำหน่ายแบตเตอรี่
ไหนวะ
เพราะว่ามันเหนียวแล้วจ้ะ
และการขับยางรถยนต์ตั้งศูนย์ถ่วงล้อบริการพิเศษสุดสำหรับท่านที่เปลี่ยนยาง
ไม่ได้สดจากไรค่ะ
ตัวจำแม่กู
สี่เส้นทางร้านเปลี่ยนจุ๊บถ่วงล้อตั้งศูนย์ล้อให้ท่านฟรีด้วยความใส่ใจและการดูแลจากเราเพิ่มความมั่นใจให้กับท่านทอทิพรัตน์ติดถนนเพชรเกษมตรงข้ามเทสโก้โลตัสระนองเปิดบริการตั้งแต่
อุ้ยคำใหญ่
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ติดต่อได้ที่โทรศัพท์
คำใหญ่นะคะเท่าฝ่ามือเลยนะคะ นะคะ
ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด สอง หนึ่งศูนย์สอง
เพิ่มเห็ดไปด้วย
แปด ทอทิพรัตน์
โอ้ ดอกบางใหญ่เลยยำได้บ่ล่ะพี่น้องแต่มันก็แซ่บนะคำใหญ่ๆเนี่ย
อยากจะได้ของใช้ในครัวเรือน อยากจะได้ของใช้ประจำวัน มาม่าผงซักฟอกแปรงยาสีฟัน น้ำปลาน้ำตาลข้าวสารยังเครื่องครัว จุมจิม เฟอร์นิเจอร์ตู้โต๊ะหรือว่าเตียง จะเครื่องเสียงเครื่องไฟฟ้าก็มากมาย
ถ้าย่างเองแห้งๆแบบนี้ก็อร่อยเนาะ
ตู้เย็น
อืม
ถ้าที่
ทีวีอุปกรณ์ปลั๊กไฟมีหลากหลาย
คนอื่นย่างมันก็ออกเปียกๆเนาะ มันบ่แห้งเนาะ
ถ้าร้านเพิ่นย่าง
ให้เลือกสรรจุมจิม
เพิ่นสิย่างเพราะน้ำย่อยมันหวานหวาน
เสื้อผ้าคุณสุภาพบุรุษมี
อันนี้บ่แม่นน้ำย่อยน้ำแห้งบ่นี่
และสตรีก็มีพร้อมให้เลือกสรร เราไม่ลืมดูแลคุณหนูหนูเช่นกัน พร้อมบริการอื จุมจิ้มครบทุกสิ่งที่คุณต้องการ
ได้ได้ไม่ต้อง แล้วก็ วันนี้ก็ อิ่มแล้วเด้อเดี๋ยวคลิปหนังคอยมาเบิ่งกันใหม่เด้อ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกมีหลังไหมตัว
<laughs> ขอไปทานต่อกันนะจ้า มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะขอหอมปากหอมคอคิดฮอดพี่น้องเด้อรัก เอฟ ซี ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ วันนี้แม่ติ๊กจ๋าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กลุ้มใจ อย่าบอกกับใครเขา